ตัวนี้เป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้ FT3 ขายไม่ดีแล้วก็อยู่ในตลาดแค่แป๊บเดียว สวัสดีครับ ทีแรกว่าจะพักการอัพคลิปเกี่ยวกับเรื่องกล้องเอาไว้สักพักหนึ่ง แต่ตอนนี้มีคำถามเข้ามาเยอะเลยเกี่ยวกับ NIKOMAT ตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่ ที่เรารู้จักกันจะมี FTn กับ FT2 จะมีอยู่สองตัวก่อนที่เป็นที่นิยมกัน FTn กับ FT2 จริงๆก่อน FTn เนี่ยก็มี FT มาแล้ว แต่ FT เนี่ยเจนแรกที่มันจะเป็นระบบระบบของ Link Index กับวัดแสงเนี่ย มีปัญหาค่อนข้างจะเยอะใช้ยากฮะ พอดีผมไม่มีตัวให้ดูอยู่ ทีนี้ FTn เนี่ยตอนออกมาก็ปรับปรุงตรงนี้ตรง Mount Index ตรง Link Index เนี่ยที่ไปสัมพันธ์กับเขี้ยวหูกระต่าย ที่เราเรียกว่าเขี้ยวหูกระต่าย จริงมันเป็น Light Meter Coupler นะครับ ก็คือตัวลิงก์กับระบบวัดแสง ตัวนี้นะ ต้องมีตรงนี้ เห็นไหมฮะ ถ้าไปเจอเลนส์รุ่นที่ซีรีส์ E นะหรือรุ่นที่ไม่มี หูกระต่ายเป็น เอ เอฟ ดี อะไรก็ตามที่เป็น เอ เอฟ นะ มันไม่มีตัวตัวเขี้ยวตรงนี้ มันก็จะ วัดแสงไม่ได้ วัดได้ยังไงต้องวัดได้โดยการ stop down แต่ใส่เข้าไปได้นะฮะ แล้ว Link Index เนี่ยให้ตั้งไว้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งสุดอย่างเดิม อย่าอย่าเลื่อนเลยนะ ถ้าเลื่อนแล้วผิด แล้วเวลาวัดแสงเนี่ยเปิด F เท่าไหร่ก็ตามวัดก็กด stop down ตัวนี้ก็คือกดปุ่ม check depth of field นั่นแหละ จะได้ค่าวัดแสงที่ ตรงเหมือนกันนะฮะตรง แต่ว่าเป็นการวัดแบบเขาเรียกว่า stop down metering หรือการวัดแสงแบบ stop down อันนี้เป็นวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเผื่อไปเจอเลนส์หยิบยืมของพรรคพวกอะไรที่ไม่มีเลนส์ไม่มีเขี้ยว ไม่มีเขี้ยวหูกระต่ายแบบนี้มา ถ้าเรามาดูระหว่าง FTn กับ FT2 ก่อน FTn เนี่ยไม่มี hot shoe นะ FT2 มี hot shoe แล้ว การขึ้นฟิล์มของ FTn เป็น โลหะล้วนๆเลยเป็นอลูมิเนียมอลลอยล้วนๆแต่ว่าของ FT2 เนี่ยอลูมิเนียมอลลอยเหมือนกันแต่ว่าหุ้ม ด้วย พลาสติกนะครับ ตรง eyepiece อะไรนี่เหมือนกันหมดเลย โครงสร้างฝาหลังอะไรนี่ใส่แทนกันได้หมดเลย วงจรวัดแสงก็ชุดเดียวกัน เคาน์เตอร์ film อะไรเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ต่างกันตรง hot shoe เนี่ย แต่จะว่าต่างกันตรงคานขึ้น film ก็ไม่เชิงเพราะว่า FTn ตัวท้ายๆล็อตท้ายๆของตัว FTn เนี่ยก็มาใช้ก้านขึ้น film แบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนละรุ่นกันนะ ใส่แทนกันไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ ตัวหนึ่งที่ต่างกันก็คือการปรับ เอ เอส เอ หรือค่า ไอ เอส โอ ของ FTn เนี่ย เราดันได้เลย ดันขึ้นดันลงตรงตรงไอตัวเขี้ยวด้านล่างเนี่ยได้เลย แต่ของ FT2 จะมีการเพิ่มล็อกตัวนี้มาเนี่ยตรงก้านที่ใช้ปรับ speed เนี่ยนะครับ จะมีกระเดื่องล็อกต้องดึงตัวนี้ ดึงตัวนี้นิดออกมานิดนึงแล้วก็ถึงจะปรับ เอ เอส เอ ได้นะพอปล่อยตัวนี้เข้าไปมันก็จะถูกล็อกตรงนี้ บางคนก็ให้มาตัดล็อกออกก็มีรำคาญขี้เกียจสองมือ อยากจะแบบง่ายๆมือเดียวเลย อย่างตัวนี้ ตัวนี้ครับ เจ้าของก็ให้ตัดล็อกตัวนี้ออกก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ใช้เลื่อนเหมือน FTn อันนี้ก็คือ FT2 แต่ย้อนกลับไปทำให้เหมือน FTn ก็ได้ทำได้นะครับ ต่างกันแค่นี้เองสำหรับ FT2 กับ FTn บางคนชอบ FTn มากกว่า ไม่มี hot shoe ไม่เกะกะเวลาจะใส่กระเป๋าหยิบออกจากกระเป๋าอะไรเงี้ย ไม่ไม่ติดไม่เกี่ยวนะเนี่ยลื่นไปเลย แต่ว่าเขาก็มี hot shoe ของเขามาตัวนี้ของเขาเลยนะ ก็ต้องถอด ถ้าไม่มีตัวนี้ใส่ไม่ได้ยังไงก็ต้องมีตัวกระจกรอง eyepiece เนี่ยนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป ใช้ได้กับ FTN แล้วก็ FT แต่ไปใส่กับ FT2 ไม่ได้ FT2 มันมี hot shoe อยู่แล้วนี่ไง ขวางกันเอง ใส่เข้าไป ถ้าจะถ้าจะเสียบแฟลชนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเขาขายรวมมาเป็นชุดอย่างนี้ หรือว่าต้องซื้อแยกต่างหากกลมกลืนดีนะ โอเค ดูแข็งแรงบึกบึนดี อันนี้คือ FTN กับ FT2 ก่อน FT ผมไม่เอามาคุยละ เพราะว่ามันมันไม่ค่อยไม่ค่อยดีอ่ะ ไม่ค่อยสะดวกเลย ตัวที่บอกตัวตัว Link Index เนี่ย ไม่ค่อยโอเค ท่านต้องตั้ง Index เองอ่ะ เอาเป็นว่าถ้าใส่เลนส์ F เท่าไหร่เข้าไปเนี่ย ต้องมาตั้งค่าเอง ไม่เหมือนตัวนี้ ตัวนี้มันตั้งให้เลย FTN กับ FT2 เลยนะ แค่ตั้งเลนส์ตามเงื่อนไขก็คือเปิด f ห้าจุดหก แล้วก็ใส่เข้าไป แก๊กมีเสียงตึกแบบนี้แสดงว่าของแท้ใช้ได้ แล้วก็บิด reset สองสามรอบ แล้วมาดูที่ Index ตัวนี้มันจะตั้งค่าตรงกับรูรับแสงกว้างสุดที่เราใช้ เลนส์ตัวนี้กว้างสุด สามจุดห้า ใช่ไหมครับ Link Index ก็จะชี้ที่เลย สองจุดแปด มาหน่อยก็ประมาณ สามจุดห้า ใส่เลนส์เท่าไหร่มันก็ชี้เท่านั้นเลย เหมือนกัน FTN กับ FT2 เหมือนจากกรณีที่ต้องใช้เจ้า Link Index เนี่ย ก็เลยเริ่มจะทันสมัยขึ้น มีคนสนใจ Nikomat มากขึ้น เขาก็เลยทำออกมาเป็นรุ่นสุดท้ายของซีรีส์ที่เป็นกลไกที่เป็น FT นะ ซีรีส์ FT รุ่นสุดท้ายเลยก็คือ FT สาม แยกออกไหมครับ ดูแบบเผินๆแบบนี้ ดูไม่ออกเลย เหมือนทุกอย่างยกเอา FT สอง FT ทู มาหมดเลย แยกไม่ออก ต่างกันแค่ตรงนี้ ใช้เมาส์เหมือน เอ ไอ แล้ว FT สาม นะครับ FT สอง ยังใช้ต้องตั้ง ห้าจุดหก อยู่ แต่ถ้าเป็น FT สาม เนี่ย สบายนะ เอาเลนส์ที่ไม่มีหูกระต่ายมาใส่ มันก็จะเกี่ยวตรงนี้ สังเกตดูนะครับ จะมีเขี้ยวตรงนี้มาเกี่ยว ปั๊บ หมุนไป แบบนี้เลย เป็นลิงก์ index เหมือนกับพวก เอฟ อี เอฟ เอ็ม อะไรประมาณนั้นนะฮะ อ่า นี่ผมเอา เอฟ อี มาให้ดู อันนี้ดูของ เอฟ อี นะฮะ เหมือนกันเนี่ย เป็นลิงก์แบบนี้ เอฟ อี ตรงนี้เปิดได้ เห็นไหม เปิด R ตัวนี้หลบมาได้ ถ้าผมไปเจอเลนส์ที่เป็น non เอ ไอ นะ ถ้าไปเจอเลนส์ non เอ ไอ เนี่ย เขาจะไม่ได้บากเขี้ยวไว้อย่างเงี้ย นั้นเปิดตรงนี้หลบมาได้ แต่ถ้าเป็น เอฟ อี ทู เอฟ เอ็ม ทู ตรงนี้เปิดไม่ได้ เป็นพลาสติก ต้องบาก ถ้าไม่บากใส่บางตัวใส่ไม่ได้ บางตัวก็ติดอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เป็นให้ดูเลยเลย ให้ดูเลยมารุ่นหนึ่ง อ่ะ ทีนี้มาดู FT สาม กันต่อ FT สาม นี่อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันไม่มีอะไรต่างจาก FT สอง นอกจากเรื่องของลิงก์วัดแสง ทีนี้เนี่ย ไอ้เจ้าลิงก์วัดแสงเนี่ย กลายมาเป็นจุดเจ็บจุดบอดจุดด้อยที่สุดของ FT สาม เลย ทำให้ FT สาม เนี่ยขายได้ค่อนข้างจะน้อย เพราะว่าเป็นยุคแรกๆที่เขาเปลี่ยนมาใช้วงแหวน Index แบบ Auto Indexing แบบนี้ ไอ้แหวนตัวเนี้ย โอ้โห เป็นจุดปัญหามากเลย อย่างตรงนี้ท่านสังเกตไหมฮะเนี่ย มีรอยบุบตรงนี้นิดนึงนะฮะ มีรอยบุบตรงนี้นิดนึง คือมันโดนอะไรไม่ได้เลย พอโดนบุบปุ๊บ ไอ้วงแหวนนี่จะติด เนี่ยติด จะอย่างเงี้ย จะยังไม่ค่อยลื่น นี่นี่ผมซ่อมแล้วนะ ก็ยังไม่ค่อยลื่น ยังยังวิ่งจะติดติดขัดขัด ปกติมันจะต้องเด้งกลับมาได้คล่องๆเลย เหมือนกับของพวกนี้ อ่า ลองดูของ เอฟ อี อีกทีนะ อันนี้ เนี่ยปกติไอ้วงแหวน เอ ไอ เนี่ย จะต้องเด้งกลับตามนี้ได้เลย แต่ถ้ามันไปเจอแบบอย่างเงี้ย ฝืดก็ slowly แบบเนี้ยนะครับ บางทีก็ไม่เข้า บางทีก็ไม่หมุนกลับมา เอาแน่ไม่ได้อย่างเงี้ย นี่ซ่อมมาทีหนึ่งแล้ว ปัญหามันเกิดจากวัสดุครับ วัสดุตอนนั้นเนี่ย เขาใช้อลูมิเนียมที่บางมากๆมาทำไอ้ตัว ตัว ตัวเนี้ย เปิดให้ดูก็ได้ อ่ะ เนี่ยมันเปิดไม่ได้ยากเย็นอะไร อ่ะ ผมแกะให้ดู มีสปริงด้วยอ้าวระวังสปริงหาย วงแหวนตัวนี้ตัวก่อปัญหาเลยฮะมันบาง บางมากๆแล้วโดนอะไรสะกิดนิดนึงเนี่ย บุบพอบุบปั๊บเสียรูปเสียรูปไอ้ตรงนี้บริเวณนี้มันจะคลาดคลาดส่วนความเป็นวงกลมขึ้นมา แล้วใช้ไม่ได้เลยแล้วก็มันจะบิดเบี้ยวจะอะไรเงี้ยไอ้ตรงด้านนี้ก็จะไปดันกับ ตัวเฟรมข้างล่าง ข้างบนนี่เวลาบุบแล้วก็จะไปดันกับขอบเมาส์แล้วเมาส์ก็เป็นเมาส์ที่ มีความบางมากๆความแข็งแรงน้อยกว่าเขาอะเสียสถาบันรถถังหมดเลยเพราะว่า Nikkormat นี้ได้ชื่อว่าไอ้เจ้ารถถังอยู่แล้วนะพอมาเจอวัสดุที่บางๆอย่างอื่นแข็งแรงมาทั้งตัวแล้วบึกมาหมดเลยแม้แต่ม่านเนี่ยม่านเนี่ยมีชื่อเสียงมากใช้ โคบอลสแควร์นะฮะที่ แข็งแรงสุดๆเลย แล้วก็ชิ้นส่วนอื่นๆเนี่ยโหถือว่าบึกบึนมากๆมาเจอไอ้ตัวนี้เข้าไป ถึงกับขายไม่ออกเลยนะตอนนั้นเพราะว่ามันแตะไม่ได้เลยแล้วผมเคยเจอแบบนี้มาหลายตัวมากๆคนที่เคยเล่น FT3 เนี่ยความบางของมันเนี่ย ศูนย์จุดห้า มิลประมาณนั้นแล้วก็ คือเอาง่ายๆมันบางประมาณไอ้พวกกระป๋องกระป๋องเครื่องดื่มกระป๋องน้ำ อัดลมอะไรที่เรากินน่ะโดนอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็จะงอจะเสียรูปบางทีเราเผลอเวลาจะใส่เลนเนี่ยขอบเลนไป กระแทกตัวนี้เข้าไปติดแล้วตรงนี้ติดแล้วใช้ไม่ได้ละมันมันเปราะบางมาก ก็เลยกลายเป็นว่า FT3 เนี่ยเป็นตัวที่แทนที่จะออกมาทำตลาดนะก็เลยกลายเป็นว่าขายได้ไปไม่เท่าไหร่เองแล้วก็อยู่ในตลาดค่อนข้างจะแป๊บเดียว เดี๋ยวค่อยขายสุดท้ายก็เลยออกมาเป็น เอฟ เอ็ม แต่ตัวนี้ เอฟ เอ็ม นี่ที่ให้ดูนี่ไม่ใช่เจนแรกนะครับมันมี เอฟ เอ็ม ที่เป็นเจนแรกกว่านี้อีกเอาไว้คุยเรื่อง เอฟ เอ็ม อีกที พอมาเป็น เอฟ เอ็ม แล้วทีเนี้ยโอ้โหไอ้เจ้าเมาส์ วงแหวนเนี่ย ถูกแก้ไขมาให้หนาให้แข็งแรงแบบ ล่ามควายเลยนะ วงแหวนตัวนี้ถอดมาจะรู้สึกเลยว่ามีความหนาของเนื้อวัสดุเนี่ยมากคงจะเจ็บใจนะ <laughs> จากตอนที่ทำตัวนี้ออกมาแล้วรู้สึก เฟลแล้วก็เสียชื่อ กล้องที่แข็งแกร่ง มากๆอย่าง Nikkormat ไป เนี่ยครับพอเวลามันมันบิดมันเบี้ยวแล้วแต่งยากมากเสียเวลามันต้องใช้เวลากับมันเยอะมากไปอีกจุดหนึ่งที่ถ่ายทอดพันธุกรรมความเปราะมาจาก FT2 นะครับก็คือส่วนของที่เป็นรังถ่าน FT2 กับ FT3 เนี่ยเหมือนกันในส่วนของรังถ่าน หรือขั้วแบตเตอรี่นั่นเอง เขาเปลี่ยนมาให้ใช้ แอล อาร์ สี่สิบสี่ ได้โดยการปรับขนาดของช่องรังถ่านมาให้เสร็จเลยฝายังคงใช้ฝาเหมือนเดิมนะฝาเป็นฝาเขี้ยวไม่ใช่เป็นฝาเกลียวซึ่งมันก็จะมองว่าดีก็ดีแล้วแต่อันนี้แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านแล้วกันเปิดฝาล่างมาให้ดูเห็นไหมครับอันนี้ ออกแบบมาให้ใส่ แอล อาร์ สี่สิบสี่ แต่ถ้าเป็น FTn ตอนนี้ยังใช้ เอ็ม อาร์ เก้า อยู่ เดี๋ยวนะผมหา หาเงินสักก้อน หาเงินสักบาทมาไขฝาถ่านกัน ไขมาตั้ง O นะ O นี่คือ Open อ่า FTN หรือ FT เฉยๆเนี่ย หลังถ่านจะเป็น ใส่ เอ็ม อาร์ เก้า ซึ่งเป็น Mercury ก้อนใหญ่ ถ้าเอา แอล อาร์ สี่ สี่ ใส่ไปก็ใส่ได้เลยไม่มีปัญหา เพราะว่า ขั้วลบมันอยู่ตรงนี้ ขั้วลบอยู่ตรง inner ตรงกลางนี่นะครับ แล้วก็ ground ตัวถังก็จะเป็นขั้วบวกทั้งตัวเลยเป็นขั้วบวกหมด ไฟไฟบวกจะวิ่งไปตามตัวถังหมดเลย แต่อันนี้เนี่ยก็จะถูกใส่อะแดปเตอร์มาแล้วให้ใส่ แอล อาร์ สี่สิบสี่ ได้พอดี นะ inner ตรงกลางเป็นขั้วลบก็จะลงตรงกลางนี้ ตัวถังที่เป็นบวกก็จะมาลงตรงนี้ นะมันถูกบีบเข้ามา ปัญหาคือมันเป็นพลาสติก นะครับ ไอ้ตรงนี้พลาสติกพอหลายๆปีเข้ามาแล้วพลาสติกยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคเริ่มต้นของเทคโนโลยีโพลิเมอร์ของของของโลกเลยไม่ใช่ของญี่ปุ่นอย่างเดียว ไอ้เจ้าตรงเนี้ยชิ้นส่วนตรงเนี้ย มันเป็นพลาสติก พอฐานกดลงไปเนี่ยตรงนี้มันจะมีแรงกดเป็นเป็นเป็นอะไร leverage เขาภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ เออเป็นคล้ายๆแรงงัดอ่ะเออแรงงัดเงี้ยนะมีแรงงัดตรงนี้ทำให้พลาสติกตรงนี้มันแตกตรงขั้วแล้วพอแตกแล้วตรงนี้มันก็เด้งขึ้นไปช็อตกับ ตัวถังช็อตกับ ground ใช่ไหมเพราะว่ามันตัวนี้มันถูกกดลงไปอยู่ มันก็จะเด้งขึ้นมา เหมือนกับเรามีไอ้อะไรคานดีดคานงัดไม้กระดกอะไรเงี้ยนะเอออย่างนั้นนะเขาเรียก leverage <laughs> เรียกไม่ถูกมันเป็นปัญหามากๆตัวนี้ทั้ง FT2 และ FT3 เปลี่ยนมาใช้รังถ่านแบบนี้ ตอนแรกๆดี แต่พอวัสดุหมดสภาพกรอบแตก แต่ตรงนี้แก้ไม่ยากเป็นปัญหาระดับสองกะโหลก คือใช้ อีพ็อกซี่ที่เป็น steel epoxy หล่อ ทับเข้าไปก็ใช้ได้เหมือนเดิมแล้วเพราะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก แต่แบบเนี้ยแบบ FTN เนี่ยทนมากๆนะบางคนถึงบอกใช้ FTN ก็ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ต้องไปซื้ออะแดปเตอร์ด้วยแค่ใส่วางไปดีๆ แล้วก็ปิดฝา มันก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วคือให้มันครบวงจรแค่นั้นเองนะมีไฟมีอยู่สองขั้วไม่บวกก็ลบขั้วลบต้องอยู่ตรงกลางขั้วบวกก็เป็นตัวถังจบไป สรุปแล้ว FT2 มีปัญหาอย่างเดียวคือเรื่องรังถ่าน ถ้ามีปัญหาเรื่องรังถ่านก็เอามาซ่อมตรงนี้ ถ้าพอมาเพิ่มมาเป็น FT3 มีปัญหาเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องวงแหวน indexing ตัวนี้เปราะบางที่เนี่ยเราจังหวะเราจะใส่ จะใส่เลนส์เนี่ยนะ เผลอไปปึ๊กเข้าไปนิดนึงเนี่ยตรงเนี้ย บุบแล้ว นะ <laughs> บุบง่ายเองตัวนี้ที่ได้มาล่าสุดเนี่ยมีมิตรสหายท่านหนึ่งมอบให้มาไม่ได้ขายนะ <laughs> มอบให้มาแบบเอามาใช้เลยเอามาเก็บเลย ผมก็ไม่ได้ชื่นชอบนะ FT3 เนี่ยอย่างที่บอกแค่อยาก เก็บให้มันครบซีรีส์มีให้ครบทุกรุ่นเท่านั้นเอง FT ก็มีแต่ว่าสภาพมันยังไม่ได้บูรณะ ผมยังไม่มีเวลาที่จะเอามาทำ FT3 ผมไม่ใช้หรอกเพราะว่าผมมี FM FE เอฟ อี ทู อะไร เอฟ เอ็ม ทู อะไรอยู่แล้ว เอามาเก็บให้มันครบซีรีส์ไป ถ้าจะใช้ถ้าจำเป็นจะต้องเอาออกไปใช้บ้างก็จะเอา FT ทู ออกไป FT ทู ก็มีอยู่หลายตัวเหมือนกันชอบเก็บซีรีส์นี้มากกว่าเพราะว่าความทรงจำที่ดีนะครับก็จุดต่างอีกนิดนึงของ FTn กับ FT สอง FT สาม ก็คือคาน self timer ของ FTn เนี่ยเขาจะเป็นอลูมิเนียมหมดเลยแต่ของ FT ทู FT สาม เขาจะเป็นมีหุ้มพลาสติกมาแบบนี้แหละแต่ไม่ได้กด check depth ได้อะไรนะ กด check depth ยังต้องมากดตรงนี้เหมือนเดิม สรุปว่า ในด้านของการใช้งานถ้าเป็น FTn FT ทู ต้องการใช้เลนส์ซีรีส์ E หรือเลนส์ที่ไม่มีเมาส์ เอ่อไม่มีเขี้ยวลิงก์วัดแสงใช้ได้โดยการเปิดวงแหวนรับแสงเนี่ยให้มาอยู่ทางด้าน ทางด้านนี้ทางด้าน ทางด้านเรียกด้านไหนดีเรียกด้านขวาแล้วกันด้านขวาสุดเนี่ยนะให้อยู่อย่างนี้ตลอดตำแหน่งนี้อ่ะหลุดจากนี้ไปไม่ได้เลยแล้วก็ใส่เลนส์ไปตามปกติแล้วก็ stop down metering วัดแสงด้วยการกด stop down เอาจบไปเรื่องหนึ่งปัญหาใส่เลนส์ไม่มีเขี้ยวหูกระต่ายใช้ stop down metering ปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ไม่มีปัญหาอะไรจบไปเพราะว่า ถ้าเป็น FTn ก็ ใส่ แอล อาร์ สี่สิบสี่ ได้กลไกอะไรทุกอย่างใช้เหมือนกันหมดทั้งสามรุ่นตั้งแต่ FTn FT สอง FT สาม เป๊ะถอดใส่แทนกันได้วงจรวัดแสง ใส่แทนกันได้นะแต่ว่า ซี ดี เอส หรือแคดเมียมซัลไฟด์หรือตัวรับแสงของตัว FT ทู เนี่ยจะค่อนข้าง ทันสมัยกว่า นิดหน่อยนะ impedance อะไรจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยแต่ว่าปรับแต่งให้เข้ากันได้แหละ ครับหลังจากนี้ก็คงจะพอแยกแยะกันออกเข้าใจกันออกนะผมก็เลย สรุปแบบฟันธงให้เลยถ้าจะหาใช้งาน ไม่ FTn ก็ FT สอง ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายต่างแค่มีแค่ที่บอกเนี่ยไม่ได้ต่างเยอะ นะคนที่ชอบการขึ้นฟิล์มแบบนี้ ก็หา FT ทู นะแต่ว่าอย่างที่บอกไว้แล้ว FTn ก็มีรุ่นท้ายๆที่การขึ้นฟิล์มเป็นแบบนี้เหมือนกัน ก็ลองหาดู แต่ FT สาม เนี่ยถ้าราคาแบบสูงกว่านะสูงกว่าสองตัวนี้อย่างเห็นได้ชัดเนี่ยผมไม่แนะนำให้หาหรือว่าถ้า ท่านไม่ได้เน้นการใช้เลนส์หลายๆตัวเลนส์เยอะๆที่ต้องเป็น เอ ไอ ทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องมาเสียค่าบากเลนส์เยอะๆถ้าท่านมีเลนส์เยอะ ก็ FT สาม หรือไม่ก็ขยับไป เอฟ เอ็ม ไปเลย คุ้มกว่านะครับมาตัวนี้เนี่ยไม่วันไหนก็สักวันท่านก็ต้องพลาดไปทำโดนขอบโดนอะไรมันบุบนิดเดียวเพราะว่ามันบาง พอบุบแล้วทีนี้ ต้องมาซ่อมกันเสียเวลาพอสมควรนอกจากชอบจริงๆ จบสำหรับ FT Series ตอนนี้นะครับ ถ้าจะให้สมบูรณ์เดี๋ยว อี พี หน้าจะเอา FT FT ตัวแรกที่ก่อนจะมาเป็นตัวนี้มา ให้ดูเสริมกันอีกนิดนึง แต่อันนี้ก็เอาตัวที่เจอในท้องตลาดบ่อยๆที่สุดเนี่ยเอามาให้ดูกันก่อนก็คือ FTn กับ FT2 FT3 ไม่เจอน้อย เจอน้อยเพราะว่ามันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวที่จะมาเปลี่ยนเป็น body ทรง compact แบบ เอฟ เอ็ม เอฟ อี แล้วไง ก็เลยทำออกมาในช่วงเวลาสั้นๆ แป๊บเดียวก็หมดไป และอีกอย่างมี ปัญหาตรงนี้เข้ามาก็เลยคนไม่ค่อยให้ความสนใจ และสมัยนั้นเลนส์มันมี มันมีเขี้ยวทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ซีรีส์ไหน เอ ไอ non เอ ไอ แล้วมันมี มีอย่างนี้หมด คนก็เลยยิ่งไม่สนใจตัวนี้เข้าไปใหญ่เลย เป็น เอ ไอ เนี่ย พอมาเป็นมาเป็น เมาส์แบบ เอ ไอ แล้ว ไม่ได้จำเป็น แต่แต่แถมสมัยนั้นคนยังมีเลนส์เมาส์ non เอ ไอ เยอะด้วยไง เป็นยุคที่คาบเกี่ยวนะ คนมีเลนส์ non เอ ไอ เยอะกว่า เวลาจะใช้ทีก็ต้องมาเปิด ไอ้ตัวตัวนี้หลบเขี้ยว แล้วก็ใช้ stop down วัดแสงเอาเหมือนกัน เพราะไม่มีเขี้ยว ตัวนี้มา index ให้ โอ้ ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่เลยนะ อ่ะ อันนี้ก็คือเหตุผลที่ FT3 อยู่ในตลาดสั้นมาก แล้วก็ได้รับความนิยมค่อนข้างน้อย วันนี้ผมเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะ ทุกทีเนี่ยมุมกล้องผมจะ ถ่ายจากแทนสายตาตัวเองลงไปที่ที่ตัวกล้อง แต่ว่าวันนี้ สวนกลับเข้ามาเลย ลองเปลี่ยนนิดนึง เพราะว่าเวลาทำงาน รีวิวไปด้วย แล้วก็ไขนู่นเปิดนี่อะไรไปด้วยเนี่ย มันติด ติดกล้องอ่ะ <laughs> ทำไม่ถนัดก็เลยลองเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึง ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็บอกได้นะครับ จะได้ปรับเปลี่ยนให้ถูกใจ แต่ถ้าเอาเป็น top view เลยอย่างที่บางค่ายเขาทำกันผมก็ รู้สึกมันสื่อสารไม่ค่อยรู้เรื่องอะนะ ก็ขอรับฟังความคิดเห็นของแต่ละท่านแล้วกันว่าเอามุมมองแบบมองจาก แทนสายตาแบบเก่ากับมุมมองแบบ มุมมองจากเป็นมุมมองของผู้ชมอย่างเงี้ย ชอบแบบไหนมากกว่า ขอบคุณที่ติดตามนะครับ รบกวนช่วยกด Subscribe แล้วก็ช่วยติดตามเพจของ FixCamera ด้วยครับ สวัสดีครับ